โอเคครับผม สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับผม อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าฝูงแมวครับ อ่า ด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ไว้เก็บ อ่า เซตแมวมือสังหารปะ ไอแมวตัวดำๆอะ ตาแดงๆครับผม โอเคครับ รู้สึกว่ารอบนี้มันจะให้เป็นเจ้าแมวอีมือสังหารครับผม อ่ะ ไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับผม อยู่กันที่ด่านที่หกครับ กระหายเลือดเลเวลหกครับผม โอเค ขอดูหน่อยสิ ไปครับเจ้า เอ่อ หมีมือสังหารหรือเปล่านะ ใช่ปะ เดี๋ยวจัดการเลย จัดการเลย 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 โอเคครับ ตีไปครับผม มันมีเจ้าอีมือสังหารอยู่เนาะ ในบ้านมันอะ เดี๋ยวต้องดูครับ ผมไปแอบดูมาแล้ว ตัวยืดยาวโคตรเจ๋งเลย นี่มาแล้วครับผม <laughs> ดูท่าตีอยู่นี่ ไหน ไหนตีใหม่ดิ ตีใหม่ดิ ตีใหม่ดิ เร็ว ตีเร็ว ตีเร็ว ตีเร็วเพื่อน ตีเร็ว โอ้โห มันช้า อุ้ย ตียังไกลเลยครับผม โอเค ผมว่าปล่อยยูกิมุระไปน่าจะเคลียร์ได้ปะ ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวต้องรอดูครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ เจ้าอีไปเกิดครับผม ไปครับ ยูกิมุระครับ จัดการให้หน่อย เออ ดีมากครับผม แล้วก็มุดดีไหม ปล่อยมุดไปน่าจะคุ้มครับ โอเคครับ มุดไปเลยครับผม นี่เจ้าอีมาเพิ่มละ บึ้มบึ้มบึ้ม ดีมากครับผม แล้วก็ปืนสตันครับ อ่า จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้ซุ่มยิงมาครับ อืม ยังไม่ได้เจ้าอีครับผม ไปต่อครับ ไปต่อครับ แล้วก็มาต่อที่ด่านที่เจ็ดครับผม มา อ่า ตอนนี้มีแค่สามตัวเนาะ มีเจ้าแมวมือสังหารครับผม แล้วก็เจ้าแท้งมือสังหารครับ แล้วก็ตามด้วยเจ้าอีมือสังหารเนาะ โอเค เดี๋ยวรอบ้านมาตีแป๊บหนึ่งครับ อ่า ไปครับยูกิ ไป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  เออ โบบาโบบารัวๆเลย เรียบร้อยครับ จบบ้านเลยครับ จบบ้านเลย จบบ้านเลย ชิวๆครับผม ปืนสตันครับ อยู่ซิ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอปล่อยมุดเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ไม่ต้องปล่อยหรอก น่าจะเคลียร์แล้วครับผม จบเลย โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม รอบนี้ได้มาเป็นวิตามิน บี สามอันครับผม ไปต่อครับ โอเคครับผม มาครับ ต่อที่ด่านที่แปดครับผม รู้สึกว่ามันจะมาแต่เซตเดิมๆเนาะ ก็เนี่ยเหมือนเดิมเลยอะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ บึ้มบ้ามเลยน้อง เออ โอเค ได้อยู่ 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 ตบไป ยูกิอีกทีหนึ่งแล้วน้อง อ่า เรียบร้อย <laughs> ดีนะเจ้าอีมันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผม มันตีแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์แค่ผลักเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ อ่ะ จบเลย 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 รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ครับ อ่า เดี๋ยวเราปล่อยมุดเลยแล้วกันนะครับ ปืน stun ไปก่อนครับผม แล้วก็มุดครับ ไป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  จบบ้านครับ จบบ้านครับ บึ้มบึ้มเลยน้อง เร็วเร็วเร็ว บึ้มบึ้มครับ บึ้มบึ้มครับ อ่า เจ้านี่ชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้วครับ อ่า ช่างมันแล้วกันนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่า ได้มาแล้วครับ เจ้าอีมือสังหารครับ แล้วก็ตัวแมวครับผม เดี๋ยวลองไปอัปเกรดดูแล้วกันนะครับ เจ้าอีเนี่ย โอเคครับผม นี่คือหน้าตาของเจ้าอีมือสังหารครับผม แมวอีปลดปล่อยด้านป่าเถื่อนของตัวเองออกมาครับ โจมตีศัตรูจากระยะไกลด้วยขาที่ยาวและทรงพลังของมันครับ อย่างยาวเลยขามันเนี่ย ถ้าจะเรียกใช้งานก็จะแพงขึ้นเล็กน้อย ผมไม่เชื่อว่าแพงขึ้นเล็กน้อย เจ็ดพัน แน่เลยตัวบ้านนี่ อ่า โจมตีเดี่ยวครับผมไม่มีอะไรมากครับ อัปเกรดไปเลยแล้วกันนะครับ มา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 เวลสามสิบครับผม เวลสามสิบ ตัวก็ไม่ได้แบบแตกต่างจากเดิมเนาะ โอเคครับเวลสามสิบเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูครับผม โอเคครับผม แล้วมาต่อที่ด่านที่เก้าครับ กระหายเลือดเลเวลเก้าครับผม ดูดิราคายังแพงเลย เจ็ดพันห้าร้อย มันบอกมันบอกแพงขึ้นเล็กน้อย เล็กน้อยตรงไหนวะเนี่ย ยังแพงเลยครับ ตัวก็ไม่ได้เก่งนะ แพงจัดเลย ไปไปไปแคนแคนไปครับจัดการให้หน่อยครับผม เออ ตีไปครับฟาร์มตังครับ ตีไม่ตายเลยนะ ยังเถื่อนเลย หลังๆน่าจะอึดขึ้นเยอะแล้วครับ อ๋อ ด่านนี้มีทั้งหมด สิบห้า ด่านครับผม โอ้โห ยังอึดเลยแคนแคนตีสองรอบไม่ตาย น่าจะเคลียร์ไหวอยู่มั้งไม่รู้ครับผม โอเค รอจังหวะครับ แล้วก็ยูกิครับผมพุ่งไปเลยน้อง จัดการให้หน่อยครับ เออ ตีบ้านไปครับ เยี่ยแล้ว ไอแมวอีฝั่งนู้นมันเริ่มตีแรงแล้วแฮะ ผมว่าฝั่งผมนี่ไม่น่าได้ปล่อยครับแมวอีเนี่ย <laughs> ราคามันแพงเกิน เวอร์จัดเลย โอเคปะตังครับ มา น่าจะได้แล้ว คือแบบต้องเก็บกระเป๋าตังค์ให้พอดีอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อยถึงจะปล่อยได้ไอตัวบ้าเนี่ย อ่ะรอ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 อย่างเดียวครับผม ปืน stun ครับ อ่ะ stun ไปก่อนครับ ปล่อยบางวุธได้แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่อยากปล่อยครับผม เดี๋ยวปล่อยเจ้าอีก่อนครับ ไปครับเจ้าอีครับ ดูมันเดินดิเอ้ย เราแตกต่างกันนิดนึง ของเรามีแบบมีหนวดครับ ฝั่งนู้นมันยังไม่มีเลย มันเป็นร่างแรกอะเนาะ อ่า แล้วก็บาฮามุดอ่ะ <laughs> อย่างบางเลย โดนทีเดียวตายเลยครับ แมวอี บ้าเอ้ย โอเคครับ ปล่อยมาแค่รอบเดียวพอครับผม ราคามันแพงเกินไปอะ ราคามันไม่น่ารักเท่าไหร่ครับ ได้มาเป็นงานแมวหนึ่งครับผมไปกันต่อครับ โอเคครับมาครับ ด่านที่สิบครับผม ไปครับเจ้ายูกิครับผม จัดการให้หน่อยครับ ไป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 ตีไปครับตีไปครับ อืมเริ่มแรงแล้วแฮะ เจ้าอีฝั่งนู้นเนี่ย โอ้โห ตีอย่างแรงเลยหลังๆเนี่ย มันตีไก่ไหมมันตี โอเคครับ น่าจะตีเดี่ยวเนาะ นึกว่าจะตีพื้นที่ครับ ถ้าตีพื้นที่นี่น่ากลัวอยู่เนาะ แต่ตีเดี่ยวก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับผม ตีไปตีไปยูกิมุระปาดรัวๆเลยครับ แล้วก็ปืนสตันครับผมหยุดก่อนเลย โอเคได้อยู่ครับ ปาดไปครับ แล้วก็บาฮามุดครับผม ปาดไปบึ้มบึ้มเลยน้องบาฮามุด อ่า ได้อยู่ครับ เรียบร้อยครับ เจ้าอีไปเกิดครับหนึ่งตัวครับ อ่า เจ้าปูเสฉวนครับผมไปครับไปไป ไม่ค่อยเอามาเล่นเลยก็เอามาเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ อืม บาฮามุดกระเด็นครับ ไม่เป็นไรจบบ้านเลยครับ ปูเสฉวนผมยังเดินไปไม่ทันถึงเลยครับ จบบ้านไปที่เรียบร้อยครับผม ได้วิตามินซีมาสามครับไปต่อครับ แล้วก็มาต่อที่ด่านที่สิบเอ็ดครับผม รอบนี้เพิ่มแค่เจ้าหมาดำมาครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ แต่ฐานมันเข้ามาใกล้จังเลยอ่ะ ไปไปไป เจ้ายางลบครับ ไปรับเท้าก่อนเลย นี่นี่เจ้าหมาดำครับ มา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 ฟาร์มตังครับฟาร์มตังหมาดำนี่ให้ตังเยอะอยู่ครับผม เคียนเคียนตีสวยครับ เออ เยี่ยมไปเลยครับผม เจ้าปูเสฉวนไปก่อนครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าจะเก่งไหม ไหนๆก็ได้เล่นแล้วก็เล่นหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตีไปครับ ตีไปครับ เซตแมวมือสังหารนี่มันแบบดีไหมอ่ะ รู้สึกว่าร่างสามมันต้องใช้หินในการปลดล็อกร่างเนาะ แต่ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวครับ แค่แมวธรรมดาเนาะ ตัวอื่นยังไม่มีร่างสามครับผม โอเคครับยูกิมุระครับผมไปบุบบับเรียบร้อยแล้วก็บาฮามุดครับผมอุ้ยบาฮามุดโดนโดนไฟฟ้าช็อตไอ้บ้าเอ้ยไอ้แมวอีนี่ออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะแต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นตัวแมวหนึ่งใบครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านที่สิบสองครับผมตัวก็น่าจะเหมือนเดิมปะน่าจะเหมือนเดิมแหละไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรครับผมสวยแล้วก็ยูกิครับผมปาดก่อนเลยหนึ่งรอบอ่ะประมาณนี้เฮ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยยูกิตีไม่ตายเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอเคได้อยู่ครับยูกิปาดสวยโอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราปล่อยบาฮามุดไปต่อครับผมอ่าจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับ โอเคตีไปรัวๆเลยตีไปรัวๆเลยอ่ามาแล้วครับเจ้าอีอียูกิกระเด็นอ่ะโอเคครับรอบามุดครับรอบามุดครับเรียบร้อยเจ้าอีไปเกิดอีกหนึ่งครับบามุดไปครับผมจบบ้านเลยบึ้ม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 โอเคครับแค่นี้น่าจะเคลียร์แล้วปะอ่าจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นห้าแสนเนาะไปต่อครับแล้วก็ค้นพบด่านปริศนาครับผมมุดดีไหมมุดน่าจะช่วยเคลียร์ได้ไวขึ้นครับผมไปครับมุดโอ้โหปล่อยมาตอนไฟฟ้ามาพอดีครับบึ้มบึ้มเลยมุดดีมากครับดีมากครับเออน่าจะคิดผิดละน่าจะปล่อยยูกิมาก่อนครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมุดมีบึ้มบึ้มอยู่อ่ะอ่าโอเคประมาณนี้ครับตบบ้านมันมุดได้อยู่ครับได้อยู่ครับแล้วก็ยูกิครับผมไปไปไปโอเคครับน่าจะจบแล้วครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับรอบนี้ได้มาเป็นความเป็นผู้นำครับอืมน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยจบเลยจบเลยรีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์ครับบึ้มบึ้มเลยบึ้มบึ้มเลยโอเคครับน่าจะจบแล้วครับผม ตีไปตีไปเอ้ยบามุดโอเคดีนะดีนะฐานมันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะถ้าตีแรงกว่านี้น่าจะแพ้ครับอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นตัวแมวหนึ่งใบครับมาแล้วก็ไปต่อกันที่ด่านสุดท้ายครับผม โอเคครับมาครับด่านสุดท้ายครับกระหายเลือดเลเวลสูงสุดครับ มารอบนี้ก็เหมือนเดิมแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมเพิ่มเติมคือด่านที่สิบเอ็ดถึงด่านที่สิบห้ามันไม่ได้ของรางวัลอะไรครับ เออ ไปไปไปดันบ้านมันครับดันบ้านมันครับยูกิตบไปเฮ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วโอเคครับรอจังหวะครับรอจังหวะปล่อยบาฮามุดครับผม โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวรอให้เจ้าฐานบ้านนั้นมาตีอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะปล่อยบาฮามุดไปละ โอเครอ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 ถ้ารีบปล่อยเดี๋ยวจะซวยเอาบาฮามุดผมมันยิ่งบางๆอยู่ครับผม ปืนสตันครับโอเค แล้วก็บาฮามุดครับผมไปจบบ้านเลยครับเจ้าปูเสฉวนครับไปอ่ะน่าจะเคลียร์แล้วครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นอ่าตาแมวตำนานเนาะ โอ้โหนึกว่าจะเป็นตาแมวมืดถ้าได้ตาแมวมืดจะดีมากเลยอะอ่ะไม่เป็นไรครับตาแมวตำนานก็ดีครับผมแล้วก็สามสื่อกระป๋องแมวครับผมคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ